ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดบ้านหนองซ่งแย้นะคะ หลวงพ่อสมบูรณ์เนี่ยได้สร้างปาวาลเจดีย์ซึ่งนำแบบจากประเทศอินเดียนะคะ ที่ปรงมายุสังขารของ พระพุทธเจ้านะคะ และที่นี่ตรง มีพระประธานเป็นพระพุทธเมตตาค่ะ ซึ่งเป็นช่างเดิมกับช่าง ชื่ออะไรนะทองคำเป็นคนปั้นนะคะ แล้วตอนนี้มีช่างอีกสองท่านคือช่างม็อกและภรรยา นี่นะคะเป็น สวยงามอลังการมาก อยู่ที่วัดบ้านหนองซ่งแย้นะคะ อนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อและทุกท่านที่มีส่วนในการสร้างด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะร่วมบุญสร้าง ไว้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ติดต่อมาที่วัดป่าวนพงศ์วัดบ้านหนองซ่งแย้ มากราบที่หลวงพ่อได้นะคะ อนุโมทนาบุญทุกท่าน ไปถวายเพลกับหลวงพ่อก่อนนะคะ โอกาสดีมาก ไอติมอร่อยมาก
อร่อยมากค่ะ
ไปหนึ่งอัน